แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้าหนึ่งร้อยเก้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง วาดรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตร ข้อหนึ่งนะคะ มีรูปมาให้และก็มีแกนสมมาตรเป็นเส้นประสีแดงนะคะ มีรูปมาให้เป็นเส้นสีเหลือง คราวนี้เราชี้มาทางนี้คือทางขวานะคะ ทางมือขวา ถ้ามาทางมือขวาหนึ่งขีดก็จะมาทางมือซ้ายหนึ่งขีด ลงมาด้านล่าง ไปทางซ้าย ลง ไปทางซ้าย ลง นะคะ แล้วก็ย้อนมาหนึ่งช่อง แล้วก็ลงมาสองช่องค่ะ แล้วก็ลงมาเจอกัน ก็จะได้ดังรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปนะคะ ตามแกนสมมาตรที่โจทย์ให้มา ข้อสองนะคะ มีรูปมาให้ดังเส้นสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็มีแกนสมมาตรเป็นเส้นประสีแดง ให้สังเกตนะคะ จากเส้นประจะขึ้นไปทางด้านบน เพราะฉะนั้นจากแกนสมมาตรที่เท่ากันก็จะต้องลงมาทางด้านล่างนะคะ จากสีฟ้าเอียงมาสองช่องนะคะ แล้วก็เอียงลงมาอีกสามช่อง เอียงขึ้นอีกสามช่องนะคะ แล้วก็เฉียงไปเจอกันก็จะได้ดังรูปนะคะ ให้สังเกตมุมนะคะ ก็จะเจอกับมุม แหลมด้านบนก็จะเท่ากัน ตรงแหลมซ้ายกับขวาก็จะเท่ากันนะคะ ค่อยๆสังเกตจะลากจากตารางนะคะ จากมุมมาหามุมนะคะ ค่อยๆลากทีละเส้นค่ะ ก็จะได้ดังรูปที่สอง ข้อสามนะคะ มีรูปมาให้ แล้วก็มีแกนสมมาตรเป็นเส้นประสีแดงมาให้นะคะ คราวนี้ให้วาดรูป อีกข้างหนึ่งนะคะ วาดรูปอีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ดังรูปนะคะ ลงมาทางด้านล่างสองช่อง เอียงไปทางขวานะคะ แล้วก็ลากจากซ้ายมาขวาค่ะ ก็จะได้ดังรูปข้อสี่นะคะ มีรูปมาให้ มีแกนสมมาตร เป็นเส้นประสีแดง ให้วาดรูปอีกข้างหนึ่งนะคะ รูปอีกข้างหนึ่งก็คือ ลากลงมา หนึ่งช่อง ไปทางขวาหนึ่งช่อง ลากลงมาสามช่อง ไปทางขวาสามช่องค่ะ รูปอีกข้างหนึ่งจะเป็นดังรูปนะคะข้อสี่นะคะ มีแกนสมมาตรมาให้ สองแกนนะคะ ข้อห้าก็จะวาดได้ดังรูปนะคะ ขึ้นไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปทางขวานะคะ ก็จะได้ดังรูปเส้นสีแดงนะคะ ข้อห้าข้อหกนะคะ มีรูปมาให้และมีแกนสมมาตร หนึ่งแกน สองแกนนะคะ ให้วาดรูปอีกข้างหนึ่งค่ะ ก็จะได้ดังภาพนะคะ ให้สังเกตขึ้นด้านบนหนึ่งช่อง ไปทางขวาหนึ่งช่อง ลงมาหนึ่งช่อง ไปทางซ้ายสองช่อง ขึ้นบนหนึ่งช่องไปซ้ายหนึ่งช่อง ลงหนึ่งช่อง ซ้ายหนึ่งช่อง ลงหนึ่งช่อง ขวาหนึ่งช่อง ลงสองช่อง ไปทางซ้ายหนึ่ง ลงหนึ่ง ขวาหนึ่ง ลงหนึ่ง ขวาหนึ่ง ขึ้นหนึ่ง ขวาหนึ่ง ลงหนึ่ง ขวาหนึ่ง ขึ้นหนึ่ง นะคะ ข้อหกก็จะได้รูปอีกข้างหนึ่งนะคะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้าหนึ่งร้อยเก้า